สวัสดีครับพบกับพี่ตั้มใน Tamtoys Channel นะครับวันนี้พี่ตั้มมาในซีรีส์ของไพ่ทาโร่นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่ติดตามใหม่นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบซีรีส์ไพ่ทาโร่นะวันนี้พี่ตั้มก็มีโอกาสนะครับได้นำ The Dark Mansion Tarot นะครับทั้งของจีนนะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะแล้วก็ของแท้เลยนะครับที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับมารีวิวให้ดูกันนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงกันบ้างนะครับในส่วนของ ทางด้านของแท้ขวามือนะครับยังไงเนี่ยเขาก็เป็นของแท้นะครับมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในแง่ของการที่ถ้าจะซื้อไพ่จีนในราคาที่ถูกกว่าเนี่ยมันถูกกว่าเท่าไหร่นะครับแล้วพอเรามาเทียบเคียงกันแล้วเนี่ยเรารับได้ไหมกับราคาที่เราจ่ายนะครับก็จะเป็นการรีวิวที่ไม่ได้มาปะทะกันโดยตรงหรอกนะครับเพราะจริงๆอันนี้มันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า มันจะคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปไหมนะแล้วก็เอามาเทียบกันดูว่าทั้งสองกล่องเนี่ยเขามีข้อแตกต่างอย่างไรยังไงกันบ้างนะครับพอเปรียบเทียบก็จะได้เห็นได้ชัดมากขึ้น อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะก็ กล่องนะครับของงานจีนที่มานะก็จะเป็นการก๊อปปี้แบบ 100% เลยนะ <laughs> คือเขามีอะไรนะครับก็ทำให้เหมือนนะแต่มันไม่เหมือนนะครับเพราะเนื่องจากคุณภาพงานพิมพ์แล้วก็ต้นทุนที่ต่ำกว่าค่อนข้างมากนะก็ จะพิมพ์แล้วก็สีค่อนข้างจะสังเกตได้ว่าสีมัน เหมือนสีมันหมดอะนะมันมีสีหนึ่งสีใดขาดไปนะมันก็เลยทำให้สีมันออกเพี้ยนนะน่าจะเป็นโทนสีแดงอะไรแบบนี้นะครับหมึกดำไม่ค่อยออกนะมันดำแบบดำไม่ดำสนิทนะอันนี้ก็เป็นปัญหาทางด้านงานพิมพ์พวกประเภทเอาด่วนเอาราคาเขาว่านะครับเราก็จะเจอคุณภาพแบบนี้นั่นแหละนะส่วนทางด้านหลังนะครับเนี่ยก็จะเห็นว่าเหมือนกันเลยนะคือพิมพ์ก๊อปปี้กันมานะครับ ความคมชัดเนี่ยนะครับก็ อยู่ในระดับที่สำหรับกล่องนะครับอยู่ในระดับที่ พี่ตั้มว่าเขาน่าจะเป็นไฟล์ที่ Copy มานะอีกทีนึงอะไรแบบนี้นะครับคือไม่ได้ชัดเจนอะไรเลยนะเดี๋ยวพี่ตั้มซูมให้ดูนะนี่นะครับทางด้านขวามือนี่ของจริงนะครับจะเห็นว่าตัวอักษรตัวหนังสืออะไรแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ชัดเจนเหมือนทางด้านของแท้นะคือไม่สวยเลยนะครับกล่องก็คือกล่องโง่ๆมาเลยนะครับเป็นกระดาษ นะครับแล้วก็เป็นเหมือนกล่องเปิดปิดอะไรง่ายๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่การ์ดไปนะครับคู่มือไม่มีมานะครับอันนี้พี่ตั้มเอาไพ่ออกแล้วนะก็กล่องก็จะมาแบบนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับ The Dark Mansion นะ Tarot นะครับก็ถือว่าเป็น ชุดไพ่ที่ แพงที่สุดนะครับแพงกว่า Rider Waite ด้วยนะครับสำหรับคนที่มีตังอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องชื่นชอบด้วยนะ มีตังอย่างเดียวก็ต้องชื่นชอบด้วยนะครับความสวยงามแบบนี้นะครับหาที่ไหนไม่ได้นะครับเพราะว่าราคา อยู่ที่ประมาณ 3,000 ต้นๆนะครับจนถึง 3,000 กลางๆเลยนะครับ 3,000 ถึง 3,500 นะครับแล้วแต่ช่วงบางทีอาจจะ 3,000 ต้นได้นะอันนี้ก็ถือว่าราคาแรงแรงพอสมควรเลยแหละนะก็เป็นไพ่ทาโร่ชุดหนึ่งที่ศิลปินเขาทำมาแบบตั้งใจนะครับรวมถึงงานพิมพ์ที่ค่อนข้างดีมากๆนะถึงแม้ว่าโรงพิมพ์ที่เขามาเนี่ยเดี๋ยวไปตั้มเปิดให้ดูนะครับก็เป็นโรงพิมพ์ที่ ไม่ได้เป็นโรงพิมพ์ระดับโลกที่เราคุ้นเคยกันนะครับอย่าง US Game หรือว่า Los Cabio นะครับของอิตาลีนะแต่ว่าเขาก็ทำมาค่อนข้างดีนะครับอันนี้ก็เขียนไว้ทั้งหมดแล้วนะเดี๋ยวพี่ตั้มเอา ผู้ช่วยทางด้านการแปลภาษาของพี่ตั้มมานะครับ นี่นะครับ ทาโร่เตกาสตูดิโอนะครับทาโร่เตกานะครับ78การ์ดภาพประกอบสวยงามนะครับขนาด74คูณ120มิลนะครับก็ประมาณจริงๆแล้วเขาจะใหญ่กว่าการ์ด Rider Waite ด้วยนะเพราะว่าเขา74เลยนะ74 120นะคือ Rider Waite นี่ประมาณ70นะ120อันนี้74นะครับก็กว้างกว่านะ พิมพ์บนกระดาษลามิเนตนะครับเคลือบเงาคุณภาพสูงนะครับมีการเคลือบด้วยนะครับเป็นเคลือบลามิเนต UV นะ ภาพประกอบโดย มักดาเลนาคัสซันนะ มีลิขสิทธิ์ด้วยนะครับปี 2020 นะครับก็จริงๆก็เพิ่งผลิตไปเองใช่ไหม นะครับแต่ว่า มี หลากหลายยูทูบเบอร์หลายท่านแล้วนะครับที่เขาได้รีวิวนะครับพี่ตั้มก็ถือว่ารีวิวเป็นคนสุดท้ายนะครับแต่ว่าสิ่งที่มาเพิ่มเติมก็คือว่าเอางานก๊อปมาให้ดูด้วยนะครับแล้วก็มาพูดวิพากษ์วิจารณ์กันว่ามันดีมันมีข้อดีข้อเด่นอะไรยังไงกันบ้างนะกล่องคือเขาทำมาได้ค่อนข้างดีมากนะเป็นงานพิมพ์ที่เนี่ยนะครับมีการปั๊มฟอยล์ทองลงไปด้วยนะครับ เน้นกล่องด้วยนะไม่ใช่ว่าเน้นแค่การ์ดอย่างเดียวเนี่ยกล่องเขาก็ทำสวยหรูดูดีเลยในขณะที่งานก๊อปเนี่ยทำไม่ได้หรอกนะไม่มีอะไรที่เป็นสีทองเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำโล่งๆไปนะอันนี้จะเป็นสีทองมาเลยนะครับก็สังเกตง่ายๆนะครับถ้าดูในรูปไม่ว่าจะเป็นการซื้อจาก Shopee อะไร Lazada อะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นกล่องลักษณะแบบนี้คือ ของแท้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือของปลอมนั่นเองนะครับแล้วก็ง่ายๆดูที่ราคาด้วยนะครับเพราะว่าต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ 3,000 กับราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่85บาทไม่เกิน100นะครับก็ต่างกันประมาณ หลายเท่าอยู่นะอันนี้ต่างกันเยอะมากๆนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูงานข้างในว่าเป็นยังไงนะครับรูปลักษณ์กล่องก็พิมพ์มาสวยหรูดูดีเลยนะอันนี้พี่ตั้มแกะมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวมีการ์ดเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะอันนี้เป็นไพ่ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับไซส์นะแล้วก็มีการเคลือบ UV มาด้วยก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างสะท้อนแสงเหมือนกันนะแต่ว่าพี่ตั้มจะบอกว่าเวลาเราถ่ายนะครับเวลาเราทำงานกับพวกงานถ่ายภาพงานวิดีโอไม่ต้องกลัวนะครับถึงเขาจะเคลือบ ลักษณะการเคลือบแบบ glossy มานะครับเขาก็สามารถที่จะถ่ายภาพนิ่งหรืองานวิดีโอได้นะครับโดยที่เราก็ตั้งไฟแบบนี้นะครับคือถ้าเราตั้งไฟเป็นเนี่ยมันก็จะไม่สะท้อนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราตั้งไปไม่เป็นเนี่ยมันก็จะมีการสะท้อนได้ในบางมุมเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือ ข้อที่ต้องควรระวังนะครับแต่ว่าการ์ดที่มาจากงานจีนนะครับคือเขาไม่ได้เคลือบนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่ามันไม่ได้เคลือบนะครับมันก็มีการสะท้อนเหมือนกันแต่ว่าก็สะท้อนน้อยกว่านะ เห็นเดี๋ยวให้ดูนะครับเปรียบเทียบว่ามันสะท้อนเห็นไหมครับคือ อันด้านขวานี้สะท้อนเยอะกว่านะครับเพราะว่าเขาเคลือบเงานะแต่ทางด้านซ้ายนี่ก็จะฟุ้งๆไปหน่อยนะเพราะเขาไม่ได้เคลือบมานะครับเขาก็พิมพ์ลงบนกระดาษอาร์ตมันนะก็คล้ายๆกล่องนะครับเนี่ยกล่องก็มีการสะท้อนนะถึงแม้เขาไม่ได้เคลือบแต่เขาพิมพ์บนกระดาษอาร์ตมันก็เลยมีความเงาสะท้อนนิดนึงนะทีนี้เวลาที่เราจะถ่ายรูปงานภาพนิ่งงานวิดีโอนะครับก็หามุมดีๆนะครับวางปกติถ้าเราถ่ายการ์ดวางรูปแบบ90องศานะครับไฟไม่ได้ตกลงตรงๆเนี่ยพี่ตั้มว่าก็สบายนะก็สามารถถ่ายเห็นได้ชัด อยู่แล้วไม่มีการสะท้อน reflect อันใดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ กล่องก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างในนะครับก็จะมีถ้อยคำนะครับแถลงการของเราของศิลปินผู้ทำอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่ตั้มไปรีวิวในคลิปที่ทำ The Dark Mansion อีกทีหนึ่งนะครับอธิบายให้ชัดเจนนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีคู่มือนะครับมีแค่นี้เลยนะสำหรับวันนี้เราจะมาดูความดีงามนะทั้งสอง สำรับนี้นะครับว่ามีความแตกต่างอะไรยังไงบ้างเท่านั้นก่อนนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มจะเปิดออกมานะพี่ตั้มก็แกะออกมาเทียบกันให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดแต่ละใบแต่ละใบเลยนะอย่างแรกที่เห็นกันเลยนะครับก็จะเห็นว่าขนาดนะเรื่องของขนาดที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับงานก๊อปเนี่ยจะขนาดเหมือนไพ่ป๊อกนะครับก็เป็นไซส์ที่พี่ตั้มเคยรีวิวไปบ่อยๆนะเป็นไซส์ขนาดเท่าไหร่ครับ5 คูณ 9นะครับ5 คูณ 9เซนนะครับ ยาว10เซนนะก็ประมาณ6 คูณ 10นั่นแหละนะครับแต่ว่า งานแท้นะ The Dark Mansion Tarot นะเขาจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ7เซน จริงๆแล้วมันมากกว่า7เซนนะครับประมาณ 7.1 อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ทางด้านยาวเนี่ยจะอยู่ที่12เซน นะ โทษทีเดี๋ยววัดแบบนี้อ่ะ ไปสุดด้านบนนะครับ12เซนนะส่วนด้านกว้างเนี่ยประมาณสัก7แต่ว่ามัน7กว่านะครับประมาณ7คูณ12เซนนั่นแหละนะก็ เป็นไซส์ที่เรียกว่าเป็นไซส์มาตรฐานนะแล้วก็ขอบเนี่ยจะทำเป็น Gold Age นะครับก็เป็นการเคลือบทองเป็นทองที่ค่อนข้างจะเงาสวยงามเลยนะอันนี้ก็จะทำให้งานเนี่ยดูดีขึ้นไปอีกนะแล้วก็เวลาการพิมพ์ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้ราคาต้นทุนในการผลิตเนี่ยค่อนข้างสูงนะแล้วก็พิมพ์มาค่อนข้างดีด้วยนะสังเกตได้ว่านะครับงานเก่าที่พี่ตั้มเคยทำเป็นไพ่จีรีวิวขอบทองนะอันนั้นเนี่ยจะหลุดลอกมากเลยนะครับแต่ว่าอันนี้จะไม่ลอกนะอันนั้นเนี่ยมันจะหลุดร่วงอ่ะนะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นทองอยู่แต่มันก็ ไม่ได้ทนแล้วก็สวยงามเหมือนกับ Gold Age ของงานของ The Dark Mansion Tarot ที่เขาทำมาอย่างปราณีตนะครับปราณีตบรรจงเลยนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มหยิบมาให้ดูแล้วกันนะครับนี่ขอบทองแบบนี้เลยนะครับเป็นทองลักษณะทองเงานะ เนี่ยเงาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าทุกมุมเนี่ยทองหมดเลยนะ ปกติเนี่ยเวลาถ้าเขาทำงานที่พิมพ์ เอททองเนี่ยถ้าเขาทำด้านเดียวเนี่ยเวลาเราพลิกไปพลิกมาเนี่ยมันก็จะ เห็นสีทองแค่ด้านหนึ่งด้านใดนะแต่ว่าอันนี้นะครับทั้งสองด้านเนี่ยนะครับเป็นสีทองเลยนะครับซึ่งอันนี้ เป็นเรื่องที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเขาใส่ใจในการผลิตไพ่ชุดนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับสมกับคำที่เขาบอกว่าเขาตั้งใจผลิตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเขาก็หวังว่าให้เราดูแลไพ่สำรับนี้เป็นอย่างดีนะ <laughs> ก็เป็นคำโปรยในกล่อง The Dark Mansion Tarot ด้วยนะครับถึงแม้ว่าราคาจะ แพงไปสักหน่อยนะครับแต่ว่าก็สมราคาเลยนะเดี๋ยวมาดูเรื่องของกระดาษบ้างนะกระดาษเนี่ยพี่ตั้มคิดว่านะครับความหนาในพอๆกันเลยนะอันนี้โดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณสัก250นะครับงานจีนนะแล้วก็ไม่ได้เคลือบ glossy นะครับหรือ matte หรือว่าการเคลือบ UV อะไรมาด้วยนะครับสำหรับไพ่นะทั้งสองด้านเลยนะพิมพ์มาก็จบเลยนะครับแต่ว่างานแท้เนี่ยเขาจะมีการเคลือบนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยมีการสะท้อนแสงอยู่นะ แล้วก็สะท้อนแสงเนี่ยสะท้อนแสงเนี่ยนะเงา ไม่แน่ใจว่า ในกล้องจะเห็นได้ชัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่ต้องจะพยายามมุมเดียวกันนะครับเวลาสะท้อนแสงเนี่ยจะเห็นว่าทางด้านฝั่ง ของแท้เนี่ยเขาจะสะท้อนแสงแบบ มากกว่านะครับเนื่องจากเขามีการเคลือบกอสซี่นะก็เวลาทำงานเกี่ยวกับงานถ่ายภาพงานวิดีโอก็ต้องระวังนิดนึงนะครับก็ถ้าวางในลักษณะวางไฟที่เป็นมุม 90 องศาอะไรแบบนี้นะครับงานก็จะเห็นชัดเจนไม่มี reflector นะอันนี้ก็อยู่ที่การวางไฟด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูงานพิมพ์กันบ้างนะครับอันนี้เป็นที่น่าสนใจเลยนะครับว่า มันมีประเด็นที่ต้องพูดอยู่พอสมควรนะคืองานพิมพ์จะเห็นได้ว่างานสีสันที่ถูกต้องอ่ะคือทางด้านฝั่งขวานะแต่ฝั่งซ้ายงานก๊อปปี้เนี่ยคือสีสันมันไม่ตรงนะสีดำเนี่ยไม่ดำสนิทนะครับสังเกตขอบ นะขอบไพ่สีดำนะครับมันจะออกเป็นสีเทาๆนะในขณะที่ของแท้เนี่ยจะดำสนิทกว่านะแล้วก็เหมือนกับงานพิมพ์เนี่ยสีแดงอ่ะมันขาดไปนะ <laughs> น่าจะหมึกหมดหรือยังไงนะครับอันนี้ก็อยู่ที่คุณภาพด้วยนะครับทางด้านของงานก๊อปเนี่ยคุณภาพเขาคงไม่มีนะครับเขาไม่ได้มี QC ในเรื่องการผลิตตรงนี้นะครับคือถ้าเป็นงานแท้ไม่ต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดสีหมดหรือสีไม่ตรงเนี่ยเขาจะต้องโยนทิ้งทันทีนะก็พิมพ์ใหม่ทำใหม่เลยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งงานแท้เนี่ยเขาก็ดูแลเรื่องคุณภาพได้ดีอยู่แล้วแหละนะครับเดี๋ยวเรามาดูไล่กันทีละใบนะครับอันนี้ The Fool นะใบแรกนะครับ อันนี้เป็น The Magician นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวมาดูจุดที่มีปัญหานะครับ The Magician เนี่ยจะเห็นได้ชัดนะครับก็คือสีดำนะที่เป็น background ด้านหลังนะครับที่เป็นห้องทำงานของ Magician เขาอะเนอะเนี่ยก็จะเห็นว่าเดี๋ยวพี่ตั้มจะเอาให้ดูใกล้นะครับ เห็นไหมครับสีดำที่เป็น background ในห้องนะครับรายละเอียดของงานแท้จะเห็นนะครับว่ามีหนังสือ มีของเยอะแยะมากมายเลยใน shelf นะครับแต่ว่าในส่วนของงานก๊อปเนี่ยจะเห็นว่าเป็นดำเป็นสีดำที่ไม่ตรงนะครับแล้วก็เป็นปื้นเลยนะ คือไม่เห็นรายละเอียดเลยนะครับในส่วนของเงา shadow อะไรแบบนี้นะครับจะมีปัญหามากเลยมันก็เลยทำให้รายละเอียดของภาพเนี่ยมันเห็นไม่ครบถ้วนนะอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่จะเป็นนักอ่านไพ่เนี่ยนะบางทีพวก background ต่างๆที่มันอยู่ในเงามืดนะพี่ตั้มคิดว่ามันมีความสำคัญมากนะถ้าเราไม่เห็นเนี่ยมันก็เหมือนกับอ่านไพ่ไม่ได้เลยหรือว่าอ่านไพ่ได้ไม่ดีนักนะครับรายละเอียดของภาพนะศิลปินที่เขาวาดมาเนี่ยก็ถ่ายทอดออกมาได้ไม่ครบถ้วนนะครับอันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายนะว่างานจีนเนี่ยจะมีข้อเสียตรงนี้นะงานจีนเนี่ยพี่ตั้มแนะนำว่าถ้าเป็นงานที่ไม่ได้มี contrast หนักๆนะครับเป็นงานที่ไม่มีเฉดเงานะพี่ตั้มว่าอันนี้ใช้ได้นะครับอย่างลายเส้นของคุณพาเมล่าโคแมนสมิธนะครับที่ไม่ได้เป็นชุดที่เป็นเงาอะนะอันนั้นน่ะดีนะครับ ต่อไปนะครับ The High Priestess นะนี่นะ ก็ถ้าเป็นสีฟ้าๆอะไรยังพอก้อมแก้มไปได้นะ แต่ถ้าเป็นในโทนสีดำก็จะเริ่มมีปัญหานะครับอันนี้เนื่องจากโทนของ Shadow เนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับมันยังเห็นรายละเอียดอยู่นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยก็ยังเก็บรายละเอียดในส่วนของหินได้นะครับพื้นอะไรเงี้ยก็ยังได้อยู่เพราะไม่ได้อยู่ในเฉดเงามากนะถ้าเป็นลักษณะของภาพสไตล์แบบนี้งานจีนจะทำได้นะหรือเป็นงานลายเส้นที่ไม่มีมิตินะไม่มีเงาอันนี้จะดีนะแต่พอเป็นลักษณะงานแบบนี้แล้วเนี่ยจะมีปัญหานะ The Dark Mansion นี่ก็เป็น ลายเส้นเป็นงานแบบหนึ่งนะที่รู้สึกว่าก็เป็นของแสลงของงานไพ่จีนนะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ Heaven and Earth Tarot นะครับชุดนั้นเนี่ยงานจีนก็ทำไม่ได้ในส่วนของ Shadow นะครับก็เป็นของแสลงกันไปนะอ่ะนี่นะครับก็ความสวยงามนะครับ The Empress นะครับThe Emperor นะThe Emperor ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าในส่วนของ Shadow ไม่ค่อยมีนะครับแต่จะเห็นว่าสีเขาจะเป็นทุกใบเลยนะครับคือมันจะสีไม่เต็มนะครับสีดำเนี่ยขาดนะและส่วนของสีแดงเนี่ยมันออกเป็นส้มๆไปนะ The Hierophant นะครับ The Lover The Chariot นะChariot เนี่ยในส่วนของเงามืด mid tone เนี่ยนะครับก็เริ่มมีแล้วที่ไม่เห็นนะจะเห็นว่าตำแหน่งของบ้านเนาะ รายละเอียดของ บ้านเนี่ยนะครับ ทางด้านของแท้เนี่ยจะเห็นรายละเอียดของบ้านนะ รอยร้าวของตัวตึกอะไรแบบนี้นะแต่ว่าในส่วนของงานก๊อปเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะครับมืดไปหมดเลยนะ ล้อลงล้อรถรายละเอียดอะไรก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ยังพอไหวนะครับเพราะว่ามันยังเป็นในส่วนของ mid-tone shadow ไม่ค่อยมีนะครับกับ The Strength เนาะพี่ต้องเอามาใกล้เกินไป นะครับ The Hermit นะครับ Wheel of Fortune นะ เนี่ยครับจะติดแดงๆด้วยนะครับสีจะไม่ตรง แต่ว่าไม่ตรงในที่นี้คือมันก็ไม่ตรงทั้งเซตเลยทั้งสำรับเลยนะครับซึ่งถ้าสมมติไม่ได้มีการเปรียบเทียบกันเนี่ยในสำรับของเขาเนี่ยสีมันก็ตรงในแบบของเขานั่นแหละทั้งหมดนะไม่ได้มี สีที่ผิดเพี้ยนไปจากสำรับของเขานะครับ The Hangman นะครับ Death นะครับ Temperance นะ The Devil นะThe Tower นะครับเดี๋ยวพี่ตั้มจะเปิดให้ดูแบบนี้ไปเรื่อยๆดีไหม มันจะเป็นการรีวิวไพ่จีนไปหรือเปล่านะครับ หรือจะเป็นการรีวิว Dark Mansion The Dark Mansion Tarot ไปหรือเปล่านะก็เดี๋ยวไปดูคลิปที่พี่ตั้มทำแยกอีกทีดีกว่านะครับวันนี้มา VS กันเฉยๆนะครับจะได้รู้เนาะว่า เวลาของจริงมาเทียบกับของแท้นี่เป็นยังไงนะครับกระดาษเนี่ยอย่างที่บอกนะครับก็จะมีความบางกว่านิดนึงนะครับกระดาษของ The Dark Mansion ไม่ได้หนากว่ามากนะครับจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยพอ จำนวนไพ่เท่ากันเนี่ยนะครับความหนาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณนี้เดี๋ยวจำหยิบให้ดูนะครับ ก็จะ มีความพอๆกันนั่นแหละนะ สังเกตเห็นเลยนะครับว่าสีทองกับสีขาวเนอะ เนี่ยจะเหลือปริมาณเท่าๆกันเลยความหนานะ ก็ สีทองเนี่ยจะมี ของแท้เนี่ยก็จะหนากว่านิดนึงนะครับของแท้เนี่ยถ้าให้เดาเนี่ยก็คือประมาณ300แกรมนะแต่ว่าของก๊อปเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก290แกรมไม่ถึง300อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ความหนาของของแท้ไม่ได้มากนะครับกระดาษของ งานที่เป็น ของแท้ทั่วๆไปเนี่ยจะหนากว่านะครับอันนี้เขาจะบางนะแต่ที่สังเกตอย่างหนึ่งได้เลยก็คือความแกร่งของกระดาษนะครับเนื้อในของกระดาษเนี่ยนะครับมันรู้สึกสปริงตัวดีกว่าได้อย่างเห็นได้ชัด ถึงแม้ว่าความบางเนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนจะเท่ากันนะความแกร่งของกระดาษเนี่ยหมายถึงว่าตรงแกนกลางของมันเนี่ยมันจะดูยวบยาบกว่านะในขณะที่งานของแท้เนี่ยจะเป็นกระดาษที่ดีกว่า ก็ทั้งงานพิมพ์นะครับทั้งตัวกระดาษนะครับแล้วก็การเคลือบมาที่ป้องกันพวก UV นะครับรวมถึงความสวยงามในเรื่องของ ความวิบวับพอสมควรเวลาเล่นแสงอะไรอย่างเงี้ยนะงานแท้ก็ดีกว่านะครับสามารถเก็บรายละเอียดของศิลปินนะคุณแมกดาลีน่าใช่ไหม แมกดาลีน่านะครับได้ ละเอียดครบถ้วนสวยงามเลยนะรวมถึงการทำงานของ โทโรเตกาสตูดิโอนะครับเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยนะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่โด่งดังชุดหนึ่งนะครับสำหรับ The Dark Mansion นะพี่ตั้มก็ชอบด้วยนะครับกับลายเส้นสไตล์ที่เป็นเหมือน Nightmare นะก็เป็นลายเส้นการ์ตูนที่ค่อนข้างจะจริงจังสวยงามนะครับไม่แย่เลยนะสำหรับไพ่ที่ออกมานะครับก็ พี่ตั้มแนะนำว่าถ้าใครที่ชื่นชอบนะงานของแท้นะครับแล้วอยากจะเก็บสะสมจริงๆนะครับพี่ตั้มก็แนะนำเป็นงานแท้ไปเลยนะครับเพราะว่าคุณจะได้คุณภาพที่มันสุดจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล่องเนี่ยนะครับเขาก็ตั้งใจทำมาอย่างดีนะคือกล่องก็เป็นกล่องลักษณะการเก็บแบบนี้นะก็ไม่ใช่กล่องทั่วๆไปอย่างของก๊อปนะแล้วก็งานที่ออกมาเนี่ยมันก็สมราคานะครับถึงแม้ว่าราคาจะสูงซะหน่อยนะแต่ถ้าใครรู้สึกว่างานมันสูงไปนะครับเพราะว่าราคา 3,000 ไม่ต้องว่ามันก็ดุอยู่ก็มาเล่นของก๊อปราคาย่อมย่อมแบบนี้นะครับในราคากล่องละ100ถึง120 บาทนะเอาตีไปว่ากล่องละ100นะ ถ้าเป็นของแท้นี่ 3,000 นะครับก็ต่างกันเท่าไหร่30 เท่านะครับโอ้โหก็เกือบ30 กล่องเลยนะโอ้โหก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะครับข้อดีของงานจีนมีอย่างเดียวเลยนะครับ คือราคาถูกนะแล้วก็ มี2ข้อดีเนาะ <laughs> คือราคาถูกไปแล้ว แล้วก็ มันจับถนัดมือกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นไซส์ของไพ่ป๊อกนะครับ อะไรแบบนี้นะ การสับไพ่นะครับ ความลื่นของไพ่อะไรแบบนี้ก็ งานแท้งานก๊อปก็ทำได้ดีทั้งคู่นะ ถ้าเป็นเรื่องการสับไพ่การกรีดไพ่อะไรแบบนี้นะครับ คือของแท้เนี่ยเขาก็กรีดไพ่ดีอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่ตั้มทำให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ก็ค่อนข้างจะลื่นพอสมควรอยู่แล้วนะ แล้วก็ของก๊อปก็เช่นกันนะครับ ก็ อะไรแบบนี้นะครับ ก็ลื่นอยู่นะ ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ก็ดีทั้งคู่นะสำหรับใครที่อยากจะ เอาไว้ไปดูข้างนอกเดินทางอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังง่าย คือมันพังก็ไม่เสียดาย ก็จะซื้อของก๊อปไว้สักสำรับก็ได้นะ ถ้าสำหรับใครที่ชื่นชอบงานที่เป็นงานลายเส้นลักษณะแบบนี้นะ แต่สำหรับใครที่อยากจะเก็บสะสมของแท้จริงๆ พี่ตั้มก็แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าพี่ตั้มก็ซื้อชุดที่เป็นของแท้เก็บไว้เช่นกันนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นงานศิลปะที่เราอุดหนุนกันเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบงานไพ่ทาโร่ที่เป็นหมอดูทำนายทายทักนะ หรือว่าจะเป็นคนที่ ชื่นชอบการ์ดสะสมพวกไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่แบบพี่ตั้มอะไรอย่างนี้นะครับ พี่ตั้มก็แนะนำเลยนะครับ ชุดนี้เป็นอะไรที่พลาดไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ที่นำมา VS ให้ดูกันนะ จะได้รู้ถึงความแตกต่างกันนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวอาจจะ ลงไปทำรีวิวนะครับ ให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ ทั้ง2สำรับนี้นะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ